สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะซอฟก็มาอยู่ที่ YouTube Space Bangkok วันนี้ค่ะเรามาทำอะไรกันที่นี่อันเนอวันนี้นะคะเราจะมาเล่นซ่อนแอบค่ะ ทุกคนเคยเล่นใช่ไหมคะซ่อนแอบจริงๆเนี่ยพวกเราก็เคยเล่นซ่อนแอบกันนะคะแต่ว่าอาจจะเป็นลักษณะมุมเล็กๆอะไรแบบนี้ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นอะไรที่อลังการมากยิ่งขึ้นค่ะเพราะเราจะมาเล่นซ่อนแอบในที่แห่งนี้เลยเย้ <laughs> นะคะซึ่งเพื่อนๆสามารถมองไปได้รอบๆเลยค่ะ <laughs> ทุกคนพร้อมหรือยังคะกติกามีอยู่ว่าซอฟจะเล่นกันทั้งหมด3ยกค่ะแน่ถ้าเพื่อนๆทุกคนพร้อมแล้ว ซอฟไปหลบไหนดีอะ ปิดตาก่อนพร้อมแล้วปิดตาเลย เราจะนับถอยหลัง10วินาที10 9 8 7 6 5 4 3 2 1
เป็นภาพนิ่งเหรอ วิดีโอ
ยกที่1ผ่านไปเป็นยังไงกันบ้างล่ะคะหาซอฟเจอกันไหมเอ่ยยากมากเลยใช่ไหมล่ะคะเอาละค่ะถ้ายังหาไม่เจอเนี่ยก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะยกที่2ตอนนี้เตรียมพร้อมแล้วค่ะถ้าพร้อมแล้วทุกคนปิดตาเลย จะเริ่มหากันใน10 9 8 7 6 5 4 3 2 1
งำงำครับถูอยู่นี่ครับผม เอ๊ะ มีใครเห็นซอฟปอมหรือยังไง คนนี้หรือเปล่าว้ายไม่ใช่ หรือว่าคนนี้เอ้ยตรงนู้นอะไรว้ายไม่ใช่ ซอฟปอมไปไหน ช่วยที นะครับผม ก็อาจจะรำคาญผม แต่อย่าไปโกรธอะไรซอฟปอมนะครับ
จ๊ะเอ๋ยกที่2ผ่านไปค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆเจอซอฟหรือยัง หายากมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะไม่เป็นไรค่ะตอนนี้เนี่ยเรายังมีโอกาสสุดท้ายค่ะยกที่3พร้อมแล้วนะคะเพื่อนๆทุกคนพร้อมทั้งหมดปิดตา10 9 8 7 6 5 4 3 2 1
ครับผม ตอนนี้คุณผู้ชมก็คงจะคิดว่าน้องปอมของเราอยู่ไหน แต่ที่แน่ๆสามคนนั้นกำลังทำอะไรอยู่ครับผม โอ้โหเต้นกันอย่างเมามันเลยถึงแม้ว่าจะไม่มีเพลงเขาก็ยังคงเต้นเอ๊ะน้องปอมอยู่ทางนี้หรือเปล่า ซอฟปอมอยู่ทางนู้นหรือเปล่า ไม่มีเลยนะครับผม นะฮะก็ตากาล็อกนะครับผมเอ๊ะทำไมอยู่ๆคำนี้มันขึ้นมาตากาล็อกแบนคืออะไร ลาตรีบันเทิงอะไร นะครับผมเอ้ย สามคนนั้นเต้นเพลงลาตรีบันเทิงของตากาล็อกอยู่หรือเปล่าไม่น่าใช่จังหวะไม่น่าใช่ แบบนั้นซอฟปอมหรือเปล่า
เย้ ผ่านไปแล้วทั้งหมด 3 ยกกับการเล่นซ่อนแอบของพวกเราในวันนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างเพื่อนๆหาซอฟเจอตรงไหนยกไหนกันบ้างเนี่ย ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์แชร์กันนะคะ คุยกันในที่ใต้คลิปเลย และสำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากให้เพื่อนๆของเราได้เล่นซ่อนแอบแบบนี้เหมือนกันก็อย่าลืมแชร์ลิงก์นี้ไปให้เพื่อนๆทุกคนได้เล่นด้วยกันนะคะสำหรับคลิปนี้ซอฟขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย